สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำยายาฆ่าหญ้าปลอดสารพิษกันนะคะ เราทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ เพียงมีวัตถุดิบสามอย่างนี้ก็ทำได้เลยนะคะ เกลือน้ำส้มสายชู และน้ำยาล้างจานนะคะ เทส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาฉีดฉีดฉีดแบบนี้เลยนะคะ ฉีดตามทุ่งหญ้าที่เราอยากให้มันตายนะคะ ฉีดแบบนี้เลย นี่ พอผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หญ้าก็จะตายไปเลย นี่นะคะ เริ่มตายแล้วนะคะ แห้งเหี่ยวไปเลยนะคะ ไวมากเลยนะคะ แค่ครึ่งชั่วโมงเองนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของของหนึ่งวันนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จบคลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ